สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการค้นหาแชทใน line นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเลื่อนไปหาด้านล่างนะครับ ส่วนวิธีทำจะทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปดูครับ ก่อนไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกเลยครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน line ของเราก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้าแอปพลิเคชัน line แล้วเนี่ย ให้อยู่หน้าสนทนาหรือหน้าแชทนะครับ ก็คือหน้าตาที่เราจะสนทนากับเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นให้มองด้านบนครับ จะมีคำว่าค้นหาเป็นรูปแว่นขยายตรงช่องนะครับ ให้แตะไปหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นเราสามารถพิมพ์รายชื่อคนที่เราต้องการค้นหาได้เลยนะครับ อย่างสมมุติผมต้องการค้นหาเพื่อนคนนี้นะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับก็แตะเข้าไปหนึ่งที ก็จะสามารถสนทนาได้เลย ส่วนอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดชื่อเพื่อนในไลน์เราไม่ได้เมมไปในแบบที่เราจำได้ แต่ว่าเราคลับคล้ายคลับคาว่าเราเคยคุยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นสมมติการสั่งของนะครับ เราสั่งของไปร้านไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเราแจ้งรายละเอียด เช่นครีมเข้าไป เราก็พิมพ์คำว่าครีมได้เลยนะครับ ผมลองค้นหานะครับ คำว่าครีมนะฮะ นี่ครับ มันก็จะมีคำว่าครีมโผล่ขึ้นมาที่เราเคยค้นหาคำว่าครีมนะครับ นี่ครับ คำว่าครีม ถ้ามีคำว่าครีมในแชทไหน มันก็จะเด้งให้เราขึ้นมาให้เราดูทั้งหมดเลยนะครับ การค้นหาในแชทไลน์ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ลองนำไปใช้ดูนะครับ ติดขัดปัญหาหรือทำไม่ได้ยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YourTechForYou เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ